ทธเจ้าเว้าว่า อ่าเลยเครื่องศาสนาพุทธโคดมเข้า สองพัน ปีปลายเขต สงฆ์อยู่ห้องสิ เห็นแจ้งยอดธรรมหากสิยังเหลือน้อยในคองพุทโธวาท ส่วนใหญ่ไล่ลาถิ่มคองวัดว่าป๋าปอยถือแต่น้อย พอได้หัวหอมล่วง ต่อไปสิบบ้านเศร้าบ้านสิโฮมเข้าวัดหนึ่ง สิบวัดเศร้าวัดสิมีพระองค์หนึ่ง มีพระแล้วก็สิบ่มีสงฆ์ มีถงสิบ่มีหม่องหอย ไหลเวินอยู่คือจอกคือดังจอกแช่น้ำหาเฟยข้างบ่มี นี่เพิ่นเว้าถึงศาสนาพุทธเจ้า สองพัน กว่าปีไป หมายถึง สองพันห้าร้อย ปัจจุบัน มันก็เริ่ม สิบวัดเศร้าวัดมีพระพระองค์หนึ่ง ก็เริ่มว่ามีแต่หลวงปู่หลวงพี่ผู้เดียวเฝ้าวัด บ้านนี้มีพระแล้วบ่มีสงฆ์ ก็หมายถึงมีพระรูปเดียวสองรูปสงฆ์บ่มีคือสี่รูปขึ้นไปนี่หายากถือว่า พระหลาย อ่ามีสงฆ์สิบ่มีถงสิบ่มีหมองหอยไหลเวิ้นอยู่คือจอก มีถงคือมีครูบาอาจารย์แต่ การกำลังสนับสนุนญาติโยมก็สิลอยหลอบ่ค่อยค้ำสู้ดูแลวัดว่า ว่ามีถงสิบ่มีหมองหอยไหลเบิ่นอยู่คือจอก คือดังจอกแช่น้ำหาเฟยข้างบ่มี อ่าโยมก็อาจจะตีพระแน่ว่าพระเป็นจังซั่นจังซี่พระก็สิตีโยมคือกันจังซี่นะ ต่างคนก็มีเหตุผลแต่ละอย่าง สรุปแล้วก็บ่ลื่นกันเนาะ แม่นบ่แม่ใหญ่ บ่ลื่นกัน กันแม่ออกเว้าก็โอ้ยพระบ่ดีพระขี้เหล้าบ่ว่าขี้ซ่ากะอาตมาอยู่ในศาสนาก็แม่นของเขาอยู่ดอกไปลางหม้องก็โอ้ยก็เป็นแต่เขาบ่กราบอีหลีนั่นล่ะบางทีจังซี่นะ หมออาตมาไปดูแลนี่ก็ย้อนว่าวัดห่างนี่ก็ เอ่อบวชเข้าไปแล้วก็ เล่นยามาจังซี่นะ ก็ละอาละวาด เขาก็เลยเอาเมื่อส่งพ่อส่งแม่นี่วัดห้าง ก็เลยว่าให้มาดูแลจังว่าได้มาดูแลเอาลูกศิษย์ลูกหามา มาใหม่ๆก็ลำบากลำบากเขาก็ว่าแต่มันสิขี้กินเหล้าคือกันนั่นบ่น้อเพราะว่าโอ้ยเป็นขี้ปากโยมอยู่ แค่เขาสิยอมรับได้จังซี่นะ บาดนี้คำว่ามีถงสิบ่มีหม้องหอยไหลเวิ้นคือจอก ไปหม้องยากได้บาดนี้ ญาติโยมก็มีงานการขึ้น คำว่าฟังเทศน์ฟังธรรมสิบ่อยากฟัง เว้าเพิ่นโบราณเพิ่นว่าเว้าวินัยผิดใจพระเว้าธรรมะผิดใจโยม เว้าวินัยนี่เนาะอันใดก็ต้องอาบัติได้หม่อมบ่แม่นได้เฮ็ดบ่ถูกเฮ็ดใจแท้ๆครูบา อันโยมเว้าสิมามึงบ่ได้บวชมาบอกสอนกูมึงสิเก่งแท้ว่า เว้าธรรมะผิดใจโยมกันเว้าขึ้นก็ผิดได้ข้อศีลผิดข้อนั้นข้อนี้ได้โยมศีลห้าพุ่นล่ะกินเหล้าก็ผิดศีล อันนั้นก็ผิดศีลห้วยมีแต่แนวผิดบ่อยากฟังปานใดเนาะผิดใจฮะ เพราะเว้าธรรมะผิดใจโยม มันเป็นจั่งซี้ มันก็เลยเป็นเหตุว่าทั้งสองฝ่ายก็บ่ได้เรื่องกันละต่างคนต่างตีกันนั่นเป็นความมีถงบ่มีหม้องห้อย ต่อไปมีครูบาอาจารย์ก็สิบ่มีผู้ฟังแม่นสิมีธรรมะดีๆก็บ่อยากฟังเพราะทุกคนก็แสวงหาวิ่งเต้นหาเลี้ยงชีวิตครอบครัวบ่มีโอกาสไปวัดไปวาคือเก่าก็ไปบ่ได้ไปไปหยังยังไปบ่ได้เพราะว่ามันยากลูกยากหลานยากเวียกยากการงานถ้าไปแล้วก็ครูบาอาจารย์ก็บ่พอสิเป็นที่พึ่งได้มาเห็นทางเฮาถึงก็เป็นอีกแบบนึงประเพณีคือทางโซนใต้อาตมาน้ำยืนน่าจะรวยก็สิมีลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อปูชาเป็นเสาหลักหลวงพ่อบรรจงวัดป่าขอเจริญธรรมจังซี่อยู่น้ำยืนจังซี่เขาสิมีงานขึ้นทุกงานนี่จะต้องมีการแสดงธรรมเทศเทศก็เอาลำก็ฟังจังซี่นะต้องมีการเทศบ่เทศบ่ได้งานศพก็ต้องนิมนต์พระเทศบ่เทศบ่ยอมบ่แม่นว่าครูบาอาจารย์บ่ยอมเด้คือเจ้าภาพศรัทธาโยมบ่เทศมันสิได้บ่นะมันสิได้บุญบ่ก็ต้องมีการแสดงธรรมเทศบ้านกันบุญกฐินจังซี่บุญกฐินคือวัดอาตมาจังซี่กันเฮ็ดบุญกฐินก็แสดงธรรมเบิดคืนสอดแจ้งเบิดคืนสอดแจ้งแม่ออกก็มาห่มขาวฟังธรรมสับหลาครูบาก็เปลี่ยนกันแสดงเทศเบิดคืนแม่ออกก็นั่งฟังเบิดคืนเนี่ยเก่งคือกันคือช่วงจังซี่ก็สิเป็นฤดูกาลสมโภชเดี๋ยวนี้สมโภชพระสมโภชก็สวดอิติปิโสเบิดคืนแต่ว่าก็คุมื้อนี้ก็แม่ออกก็สิเริ่มหน่อยเพราะว่าผู้เฒ่าคนรุ่นกลางก็บ่อยู่บ้านเนาะลูกหลานบ่อยู่บ้านไปเฮ็ดการเฮ็ดงานผู้เฒ่ายากปัจจุบันคุมื้อนี้แถวทางบ้านก็สิมีการสมโภชเฮ็ดหยังเฮ็ดศาลาเฮ็ดพุทธรูปสิการสมโภชหรือสมโภชประจำปีทุกปีสมโภชก็สิมีแม่ออกมาสวดมนต์สวดอิติปิโสพันกว่าห้าร้อยหกร้อยพันเจ็ดพันแปดจังซี่นะสวดเบิดคืนสวดแจ้งฉะนั้นเขาสินิยมนิยมในเรื่องจังซี่ชมชื่นแต่ว่าไปบางทีก็บ่มีได้บ้านหายเริ่มหายไปทางสุรินทร์ไปบุรีรัมย์มาสมโภชเขาเฮ็ดแค่สองชั่วโมงเฮ็ดกลางเว้นนิมนต์ครูบาอาจารย์ไปอธิษฐานจิตก็แล้วสวดคือกันแต่ว่าบ่ได้เอาเบิดคืนบ่ได้พากันเบิดคืนอันนี้คือความแตกต่างและประเพณีอันนี้ว่าถึงการความเป็นไปเป็นมาก่อนสิได้มาอยู่บ้านเฮามากะมาดูแลมาเบิ่งให้เพิ่นตามแล้วก็ถือว่ามาเบิ่งประเพณีพี่น้องญาติโยมทั้งพี่นำการประเพณีแต่ละหม่องบ่คือกันเป็นการศึกษาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน มากินข้าวต่างบ้านต่างเมือง มาเบิ่งประเพณีความ การเฮ็ดบุญต่างๆจั่งซี้ก็ถือว่าเป็นบุญมาพ้อบุญประเพณี ฮีตสิบสองคองสิบสี่ แต่ว่าเราบ่ได้เฮ็ดตามเดือน เราเฮ็ดตามฮีตแต่บ่ได้เฮ็ดตามเดือนเนาะ ฮีตก็แปลว่าจารีตประเพณี ฮีตสิบสอง เอ่อ สิบสองเดือนก็สิมีบุญประเพณีสิบสองเดือน คองสิบสี่ก็คือคันลองคองธรรม ค่อนคอง ฮีตบ้านคองเมือง ฮีตพระคองสงฆ์ ฮีตบ้านคองเมือง เอ่อ ชาวบ้านชาวเมืองคองฮีตคองเฮ็ดจั่งใดอิหยังซี้นะ จารีตประเพณี อันนี้ถือว่ามาพ้อประเพณีเฮาก็เห็นความ แตกต่างไปอีกอย่างหนึ่งก็เฮ็ดคือกันแต่ก็มีความแตกต่างกันไป แต่ก็ยังถือประเพณีตัวนี้ก็ถือว่าควรเฮ็ด เฮ็ดอย่างหนึ่งก็เป็นความสามัคคี อีกอย่างหนึ่งคนเฮาก็ต้องการที่พึ่งเนาะทางใจ คันบ่สบายมาถึงที่สุดแล้วก็แล่นไปหาครูบาอาจารย์ไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ก็ถือว่าเฮ็ดประเพณีตรงนี้เพื่อชำระในสิ่งเสนียดจัญไรออกจากหมู่บ้าน บางครั้งหมู่บ้านบ่อยู่ดีมีแรง อ่า มันมีสิ่งอัปมงคลจำเป็นจะต้องเฮ็ด เลยต้องเฮ็ดเป็นหลักบ้านขึ้นมา เฮ็ดธงเฮ็ดทราย มาหว่านกับจัดปัดเป่าเฮ็ดธงจั่งซี้ธงหน้างัว ธงหน้างัวลางเที่ยไปลางหม้องก็ประเพณีบ่มีผู้เฒ่าบอกก็บ่รู้จัก เฮ็ดธงมาตั้งไว้ซื่อก็แล้วไปบ่เมือพร้อมใดลางคนบาด เฮ็ดเฮ็ดหยังเฮ็ดซื่อๆ ที่จริงเฮ็ดธงหน้างัวนี่โบราณเพิ่นก็ถือว่า อ่า ธงสามเหลี่ยมนี่ตั้งแต่ก่อนเพิ่นเฮ็ดไว้สี่แก่บ้าน เฮ็ดไว้สี่แก่มุมบ้าน โบราณแต่ก่อนเฮานะ อาตมาไปเมืองลาวที่ก่อนๆนี่ก็เห็นจั่งซี้ ก็เฮ็ดกองทรายขึ้นแล้วก็เฮ็ดฮ้านขึ้น ตั้งกระทงสี่แก่หมู่บ้านสวดดึงฝ้ายเบิดคู่เรือนเข้ามา ให้ครูบาอาจารย์เอิ้นว่าบวช บวช บวชเจดีย์ทราย บาดมื้อสุดท้ายเอาหินเอาแห่เอาทรายมาให้สวดของไผของมัน น้ำหอมมื้อสุดท้าย กระทงนี่เพิ่นก็สิใส่ข้าวแดงแกงส้มแกงหวาน แล้วก็ เอ่อ เรือนนั้นมีจักคนก็เฮ็ดเป็นรูป เอ่อ บางหม้องก็เขาก็สิเฮ็ดเป็น ก้านกล้วย คันเป็นผู้หญิงก็เอาผ้าของเจ้าของผู้นั้นล่ะ สมมุติมีเรือนห้าคนจั่งซี้ ผู้ชายหนึ่งสองก็เฮ็ดเป็นรูปมาก็เอาผ้าของผู้นั้นมามัดเคียนให้เป็นสัญลักษณ์ของผู้นั้นจั่งซี้นะ ตัดเล็บใส่นำให้ เอาเส้นผมใส่เป็นการส่ง เอ่อ เสียเสียเคราะห์ราหูในตัว เขาเจ้าเฮ็ด เฮ็ดดีเด้ เอ่อ โบราณ บาดมาฮอดก็ครูบาอาจารย์สวดก็มีคำสวดของครูบาอาจารย์ปุริมันจะอิหยังล่ะ สวด สวดทรงธงยาน้ำแล้ว ครูบาอาจารย์สวดแล้วก็นำธงไปส่งให้วิทย์เขตบ้านเขตเมือง ให้ถือว่าส่งราหูเสียเคราะห์ เอ่อ แนวสิ่งที่เสนียดจัญไรบ่ดี เพราะว่า ก็คือเว้าเนาะมีหามีหยัง แต่ก่อนก็เฮาเห็นก็คือ เจ็บไข้ได้ป่วยมานอนไหลตายมาก็เพราะว่า ผีแม่หม้ายหรือว่าอิหยังต่างๆน่ะนะเฮ็ดเพื่อความ เป็นกำลังใจ แต่ผู้มื้อนี้บาดนี้ก็อาจจะเปลี่ยนไปเพราะผู้เฒ่าบ่ได้บอกเมื่อบ่ได้บอกพ่อแม่บ่ได้เว้าเฮาเฮ็ดมาซื่อลางเที่ยก็ถิ่มไปบ่ถือเมื่อซ้ำ เอ่อฝ่ายเอ่อ ดังเช่น ทรายหินจังซี้เพิ่นก็ถือว่าเป็นทรายปลุก